อุ้ยอุ้ยเกือบแล้วเกือบเกือบยิง alarm แตกแล้วไปล่ะ
โอ้ ไม่นะ โอ้ ผมขอโทษ ผมขอโทษ ไม่นึกเลยว่าผมจะปล่อยไว้นานขนาดนี้ ผมขอโทษ ตายแล้วบางทีผมควรจริงจังอะไรกันมากกว่านี้แล้วเนี่ย โอ้ตายห้ามเอาไปยิงอย่างนะครับ เฮ้ยก่อนอื่นเลยขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้อยู่กับในเกม Teardown นะครับ ใน part ที่ห้านะครับ หลังจากห่างหายกันไปสองเดือน หลังจาก part ที่แล้วเนี่ยเรา เรา ไปทำอะไรกันมานะ อ๋อ นี่ไง หลังจาก part ที่แล้วเราไปเอา จี พี เอส ที่ที่เรือมาใช่ไหมล่ะ แล้วก็ไปเอาคอมพิวเตอร์ให้กับคุณตำรวจ ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาต่อเลย ต่อกันเลยนะครับ เดี๋ยวรีบต่อกันเลยดีกว่าป่ะ เดี๋ยว <laughs> เป็นภารกิจของกอร์ดอนวูเอ๊ะรู้สึกว่าผมจะอ่านไปแล้วด้วยนะ part ที่แล้วนะ ก็คือว่าไอลีเนี่ยไปพังบ้านมันเละ มันเละเลยเนี่ยไปล้างแค้นหน่อย โดยไปพังไอหอเนี่ยให้หน่อยสิ ซึ่งไอคนทำอ่ะ ไม่ใช่ลีแต่เราเอง <laughs> เฮ้ยสองคนนี้มันก็ไม่รู้นะว่าแบบว่าเราไปทำอ่ะ The Tower เอ้ามี objective เดียวเองหรอ น่าจะได้สนุกสนานน่ะแต่ปวดอยู่เดี๋ยวมาแป๊บนึง เดี๋ยวผมบอกทำไมวะเนี่ยมาแล้วมาแล้วเรากลับมาแล้วโอ้ย คิดถึงจังเลยไม่ได้เล่นมาต้องสองเดือน ดูดูอะไรสักแต่อ๋ออ๋ออ๋อนี่ Chemicals as the beast ขอโทษนะผมอ่านภาษาอังกฤษนี่นี่อะไรบอมอุ้ย ใช่ไง ไม่มีซูมได้ด้วย รู้มันซูมได้อยู่แล้ว อ๋อมาซูมได้แล้วโอ้เดี๋ยวเราเข้าไปกันดีกว่าประตูล็อกหรือเปล่าเนี่ยเราโอ้ไม่ล็อกโอเคโอเคดีเหมือนกันนะไม่ต้องขี้เกียจทำลาย เดี๋ยวไม่ทำลายมันก็ไม่ใช่เกมนี้ดิ อีเดี๋ยวนี้ว่าอ๋อหอนี้นี่ไงหอนี้หอนี้อ้าว security ไม่มีอะไรเลยมี security แต่อย่างเดียวก็คืออย่าทำไฟไหม้เยอะเกินไปอ้าวเสร็จสิแสดงว่า map นี้มาให้เราทำลายโดยเฉพาะ <laughs> ดีจังเลยไม่ต้องวางแผนอะไรเยอะแยะ เก้าจุดหก เมตร สูงเกินไปเขาให้ต้องการให้อ่า ให้ทำลายตึกให้มันต่ำแบบให้มันต่ำกว่าเส้นนี่เหรออ๋อโอเคโอเค โอเคงั้น งานนี้เดี๋ยวผมแถมให้เอาปะแถมให้เลย เดี๋ยวพังทั้งตึกเลยแล้วกันทางนี้ผมว่ามันระเบิดไอ้ครั้งที่แล้วมันเคยระเบิดได้ผมว่าผม <laughs> เอาเอาไปด้วยกันแล้วกันโอ้ยหนักอ่ะ มันวิ่งมันหนืดจังวะทำไมมันหนักจังอะหนักอะไรขนาดนี้วะเนี่ยอ๋อเวลา เวลายกของแล้วมันหนักโอ้นี่เฮ้ยอัปเดตใหม่เหรอเนี่ย หรือว่ามันเป็นอยู่แล้ววะผมไม่เคยที่แบบไอ้ครั้งที่แล้วที่ผมเล่นน่ะ เนี่ยมันเดินไม่ค่อยไปเลยครั้งที่แล้วผมเล่นนะผมลากฉิวเลยนะ แบบของหนักๆอ่ะแบบ อะไรพวกเนี้ยลากฉิวเลยอ่ะ แสดงว่ามันอัปเดตเหรอไม่เป็นไรเราแต่เราหมุนเงี้ยก็ได้หมุนหมุนหมุน อ่านี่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 ใกล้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 อ่าใกล้ใกล้เลยนี่เลยนี่เลย เดี๋ยวที่ข้างในเรามีอะไรบ้างอ่ะอ่ะล็อกเลย อืมก็ไม่มีอะไรนี่หว่าโอเคโอเคไอ้นี่ก็น่าเราน่าจะใช้ได้นะเนี่ย ไม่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 โอ้ นี่ไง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  นี่ไง โอเค วาง เราจะวางไว้ตามมุมตามมุม ตามมุมแบบมันจะได้ระเบิดแบบฐานแล้วมันร่วงไม้หมดเลยเนี่ย ตึกนี้เราให้นายเลยคนเดียว ทั้งใจโอเคเดี๋ยวเราไปหาระเบิดจากที่อื่นมาหน่อยกันดีกว่าปะแต่ว่าของที่แบบเก็บแล้วได้ตังค์มันไม่เกิดจริงหรอแบบไม่ respawn หน่อยเงี้ย รู้สึกเสียดายอ่ะอยากหาตังค์อีกอ่ะได้ปะ นะขอร้องไม่มีอะไรเลยวะอยากจะอุ๊ย อะไรอ่ะอ๋อไฟรถมั้งใช่แหละ นี่ผมแค่เปิดประตูนี่มันทะลุกำแพงขนาดนี้เลยเหรอ เออ นับวันนี่ผมยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวลองบอมเลยดีกว่าเนี่ย เฮ้ย แรงนะเนี่ยแรงใช้ได้เลยอ่ะอีกสักลูกหนึ่งเอ้ย เดี๋ยว ตรง นี้แหละ อ่ะตรงเอาเอาเอาตรงนี้แหละอ่ะตรงนี้ก็ได้ไม่น่ามีระเบิดให้เราให้เราเราไม่เอา โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงตู้มันของมันต้องเกิดเออ เนี่ยของก็เกิด แสดงว่ามีของให้เราเก็บเหรอ แต่มันมีแต่มันอาจจะมีไม่เยอะไหมอ่ะหรือว่าผมพลาดเองวะ เฮ้ย อืมหรือว่าผมควรไปหาดีเออไม่ไม่ต้องแล้วกันเอาเป็นโบนัสแล้วกันได้ก็ได้ก็ดีไม่ได้ไม่เป็นไรช่างมันไปแล้ว ไม่น่ามีแล้วขี้เกียจดูแล้ว หวันบึ้มเลยแล้วกัน เราจะ <laughs> อี อู้อ้าว ได้ จะเอาอย่างนี้ใช่ไหม ไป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  อ่ะ แล้วเบิร์มันกากขนาดนี้เลยเหรอ แล้วผมแล้วผมกระจายไม่ทั่วถึง อาจจะกระจายไม่ทั่วถึงก็ได้ใช่ป่ะ อืมอาจจะไม่รอบคอบเองอะไม่รอบคอบไม่รอบคอบ เออ นี่ไงล่วงแล้วล่วงแล้ว อ้าว มัน ท่อโอ้โหท่อ ท่ออะไรอะโคตรยืดหยุ่นโคตรแข็งแรงเฮ้ยไปแล้ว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  ทำไมมันดูจ่อยๆอย่างเงี้ย หืทำไมมันจ่อยอย่างงี้อ่ะ เฮ้ยมันควรจะเป็นอะไรที่แบบตุ้มตามสระบุ้มสระเบ้มขนาดยิ่งกว่านี้ทำไมมันจ่อยจังวะมันควรจะลงแล้วมันแบบครุ่มหายหมดเลยอ่ะทำไมอ่ะหื หืทำไมมันจ่อยอย่างนี้ช่างมันแล้วกันแต่ภารกิจเราเสร็จแล้วเราไปดีกว่าไปผิดหวังผิดหวังไม่เอาแล้วเชอะงอน <laughs> โอ้โหอ่ะไม่ได้เลยโอ้โห แย่ว่ะ อ่าทำอะไรกินต่อกันเนี่ยอีกกอดอนนี่มันเล่นมันชักจะไปกันใหญ่แล้วนะ นายน่าจะได้เห็นข่าวแล้วล่ะมันพังหอคอยของฉันต้องใช้ค่าใช้จ่ายอย่างมากเลยเพื่อที่จะสร้างไอ้หอนั้นนั่นใหม่กลับขึ้นมา ฉันต้องเอาคืนมัน แต่ว่าไอ้ไอ้หมอนั่นน่ะมันก็มีตังค์เยอะแยะไม่ว่าฉันจะทำอะไรมันก็ มันได้แค่จ้างคนแล้วก็มาซ่อมสิ่งของที่ฉันพังพังมันไปอ่ะแต่ว่ามันก็มีอีกทางหนึ่งนะก็คือให้โจมตีที่ที่เงินไม่สามารถแบบซื้อได้เหรอถ้าเกิดไม่รู้นะแปลถูกแปลผิดแล้วบางอันผมก็แปลไม่หมดด้วยขออภัยนะจ๊ะ นั่นก็คืออ่า collection art ของมันไง collection ศิลปผลงานศิลปะอ๋อคือไอ้พวกงานศิลปะมันคงแบบใช้เงินซื้อไม่ได้ตลอดแบบมีแค่อันเดียวอะไรอย่างงี้ไหมให้เราไปขโมยขโมยรูปศิลปะโอเคได้วางแผนอีกแล้วโอ้ขอบคุณโอ้กลับมาแล้วโอ้โห โอ้มันรอบนี้ไม่ฝนไม่ตกแล้วอ่ะออกเลยได้ไหมตอนนี้ อ๋อมันอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่ นี่โอ้โหมีนี่ด้วยแล้วก็นี่ทางออกโอ้โหงั้นผมต้องเก็บไปวงกลมเลยดิวงกลมแบบ ไม่สิ เราต้องเก็บจากนี่อ่ะนี่นี่นี่เราขึ้นมานี่เราก็ต้องมานี่มานี่เราก็ต้องกระโดดลงที่สุดท้ายเราต้องใกล้เราต้องใกล้เรือเข้าไว้ครับเนี่ยน่าจะต้องมาเก็บแถวนี้ก่อนว่ะ เนี่ยแถวเนี้ย โอ้มันเตรียมรถให้เราด้วยโอ้ขอบคุณดีเลยขอบคุณ นี้ก็ยังจำได้ว่ามันมีนี่ไง ฮะ โอ้ขอบคุณครับแสดงแสดงว่าของมันแอบเกิดใหม่แบบ ไม่ได้ มันก็เกิดใหม่แหละแต่มันเกิดใหม่ไม่ได้เยอะอะไรเงี้ยไหม นี่ไงเนี่ยต้องเก็บเนี่ย ต้องเก็บ นี่เราขึ้นรถเออเนี่ยมันเตรียมรถให้เรามันใบ้ให้เราแล้วเว้ยมันว่ามันต้องใช้รถ เขาบอกให้เก็บให้เก็บอย่างน้อยสี่อันอีกสองอันคือ ก็คือจะเก็บหรือไม่เก็บได้ <laughs> คนอย่างผมมาเก็บอยู่แล้ว เนี่ยนะมันใบ้ไว้ให้เราแล้วเนี่ยเราก็ทุบไปเลยเนี่ยออกไปเลยเนี่ยกระโดดขึ้นรถปุ๊บกระโดดขึ้นรถขับไปไหนต่อขับมานี่ไงนี่นี่นี่ขับมานี่เลยรถมันเยอะขึ้นหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยคันที่แล้วมันไม่เคยจอดไปดีๆนะเว้ย เนี่ยมีรถให้ด้วยมันใบ้เราแล้วเห็นป่ะเนี่ย เออเนี่ยประตูก็ไม่ล็อก <laughs> เนี่ยเลย อ๋อ ไอรางวัลอันนี้อ่านไปแล้ว อุ๊ย โอ้ย นี่ไงเนี่ยเป็นงานอาร์ต งานอาร์ต แล้วก็ทุบออกไปเลย เข้ามาปุ๊บจะได้ไม่ต้องไปเข้าประตูเนี่ย มาเข้าออกเนี่ย เข้าออกตรงนี้เลยเนี่ย ง่ายดีนะ เออ ต้องคิดเลยเยอะ แล้วขับรถมันนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ขับพุ่งเข้าไปเลย เนี่ยง่ายดี พุ่งเข้าไป แล้วก็เอารถคันนี้ไปต่อ ไปต่อตรงไหนดี เรามาต่อนี้ไหม เออ น่าจะทัน หกสิบวิ ต่อตรงนี้ อ่า เราขับมาดิ เราขับเข้ามาแล้วเราก็นี่ เห็นอันนี้ไหม นี่ ตรงเนี้ย เตรียมรถไปเหมือนเดิม รถคันนี้แหละ รถคันนี้มันเร็วดิ เฮ้ย อ๋อ มันพังแล้วก็ โอ้ นี่ก็ดีเลย แค่ขับมาแล้วก็เก็บ แล้วขับแว้นต่อไปเลย แว้นต่อไปแล้วเราควรไปนี่หรือนี่ก่อนนะ ต้องไปนี่ก่อน ต้องไปนี่ก่อน ใช่ใช่ใช่ ต้องไปนี่ก่อน เออ เคลียร์ให้หมด เออ ไฟไหม้เฮ้ย ชอบฟิสิกส์เกมนี้จังเลย แบบชอบควันอะไรพวกเนี้ย แต่เสียงอย่างเดียวคือมันไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่ หรือว่าต้องลง mod เพิ่มวะ เกมนี้มันลง mod ได้นะ เกมนี้มันต้องลง mod ด้วย อืม นี่ไง นี่ไง มันก็ขับ มัน ผมจำได้ว่านี่เหมือน เหมือนมันจะเปิดให้ auto ไหม เนี่ย เออ เนี่ยมันเปิดให้เราเลย โอเค งั้นก็ดีเลย แล้วเราอันต่อไปก็คือ อันต่อไปก็คือมานี่ นี่ อันต่อไป เฮ้ย โอเค ไม่เป็นไรเนาะ โอเค ตรงนี้แหละประมาณนี้ เราจะขึ้นไปตรงนี้ยังไง อย่างรวดเร็วดี อืม ยากเลย มันอยู่ตรงไหนอะ โอ้โห สิบสี่เมตร โอ้โห ไปเยอะมันอยู่ชั้นบนเลยปะเนี่ย ชั้นบนใช่ไหม โอ้ เนี่ยอยู่ชั้นบน เออ แล้วเราจะไปยังไงล่ะเนี่ย เราต้องมาชั้นนี้ให้ได้ครับ แล้วก็ไปมาตรงนี้ เนี่ยไปข้างล่างเนี่ย ถ้าเกิดเรามาตรงนี้ได้ก็ไม่น่ามีปัญหา มาตรงนี้ได้เนี่ย เรา ถ้าเกิดเรามาตรงนี้ได้ เราสามารถ ลงไปแบบช่องนี้ได้เลย เพื่อมาเอาเจ้านี่ นี่ เอาเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็กระโดดไปเลยขับเรือ เดี๋ยวเอารถมาจอดเราตรงนี้เลยว่ะ อ่า เออ มีรถให้ด้วย โอ้ ดีดีดี มีรถ มีรถ อืม เราจะขึ้นโดยใช้ลิฟต์เหรอ ลิฟต์มันจะทันจริงเหรอ เนี่ย เรากดลิฟต์ลงมาก่อน โอ้โห หนืดเหลือเกิน นี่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  นี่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 อาจจะได้ อาจจะได้ อืออ่ะ ขึ้นไป อือ อือมันขึ้น มัน โอ้โห มันมีช่องอีกนะเนี่ย อี หรือว่าเราขึ้นลิฟต์มาดีแล้ว เสร็จปุ๊บเรา เออผมว่าขึ้นลิฟต์มันง่ายกว่าไปเราไปลองกันดีกว่าไป ไปพร้อมนะคุณผู้ชมสามสองหนึ่งไป เก็บครับ เก็บครับ ปัง ตรงตึกใครไม่สนแล้ว เอาไปเลยเลยเลย เอาเราเอาคันนี้ก็ได้ไอ้คันแลมโบมันติดเสาอยู่ โอ้โหรถใครไม่สนแล้ว เออมันทันนะเนี่ยทันนะเนี่ยเออรถ อะ เอาลิฟต์ ลิฟต์ ลิฟต์ฮัลโหล ลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์พัง ไม่น่าพังเยอะเลยลิฟต์พัง โอ้โหน่าจะต้องใช้อันนี้แล้วล่ะ โอเค มันมัน น่าดูฝืนไปเอาอันนี้ด้วย โอเคนี่ขึ้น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 ปึ๊บเก็บปั๊บเรา ทะลุตรงต้องทะลุตรงนี้ครับไม่งั้นไม่ทันต้องทะลุตรงนี้ วิดีโอก็มีค่าอื้อหือครับอื้อหือ เลยขับเลยครับ เอ้า โอ้ติด ไม่ทันแล้วมั้งเนี่ยมันติดอะมันติดไปช่วงนึงมันเสียจังหวะไปช่วงนึงครับเมื่อกี้ไม่น่าทันแล้วไม่น่าทันแล้วแต่เขาจะลองดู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 สิบเจ็ดสิบหก สิบห้าสิบสี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ดสิบโอ้โหไม่ได้เตรียมทางตรงนี้ไว้ด้วยแปดเจ็ดหก วิ่งวิ่งก็ได้วิ่งก็ได้วิ่งก็ได้สามสองหนึ่งไม่ โอเคเราแค่ตรงไปหน้าที่ของเราคือตรงไปอย่างเดียวถ้าเกิดเรามาตรงนี้ คือหน้าที่ของเราแค่ตรงไปโอเค มันต้องทันต้องทันแล้วไหมเอาต้องทันแล้วต้องทันแล้วต้องทันแล้วนะอุตส่าห์วางแผนอย่างดีอุตส่าห์เรารถอยู่ไหนเนี่ยสี่สามสองหนึ่งทันโว้ย mission ตัวลุ้นตัวแบบตัวโหตัวจะขาดโอ้โหมีผู้ว่าจ้างใหม่อีกอะโอ้โหเยอะแยะเหลือเกินแต่ว่าโอเควันนี้เราต้องเอาไว้แค่นี้กันก่อนนะครับผมเพราะว่ามันก่อยมากๆเลยนะครับวันนี้ต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วก็อาจจะต้องแจ้งไว้ก่อนว่าเกมนี้อาจจะไม่ได้เล่นต่อแล้วนะครับเพราะว่ามันผมไม่สามารถหาคอนเทนต์อะไรที่มันแปลกๆเกี่ยวกับเกมนี้ได้แล้วจะให้เสพเนื้อเรื่องก็คงไม่ได้นะครับเพราะว่า skill การการแปลของผมยังยังค่อนข้างจะห่วยแตกนิดนึงอยู่แล้วก็เกมนี้ไม่ได้อาจจะไม่ได้ออกแบบว่าให้เสพเนื้อเรื่องขนาดนั้นนะเกมนี้อ่านจุดประสงค์มันคือการทำลายหรืออะไรอะไรพวกนี้การวางแผนพวกนี้นะครับก็ตั้งแต่นี้ไปมันอาจจะแบบวน loop อย่างนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆแล้วนะครับก็อาจจะไม่มีคอนเทนต์อะไรแล้วนะครับก็ขอขอไม่เล่นต่อแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เกมหน้านะครับผมโอเคเดี๋ยวสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ